สวัสดีครับ วันนี้ มาอัปเดตนะครับ พ่อน้องกวิน เป็นไส้ติ่งครับ วันนี้มาผ่าตัดไส้ติ่งเรียบร้อยแล้ว ที่โรงพยาบาล อาการเริ่มต้นมันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนกลางคืน คืนวานก่อนมันจะ ปวดท้องครับ ปวดท้องตรงแถวๆรอบๆสะดือ แต่ก็ ไม่ได้ปวดมาก แต่ก็ ทรมานเหมือนกันนอนไม่ค่อยหลับ จน ดึกๆมันก็ปวดมาทางด้านขวานะครับ ปวดด้านขวา กดแล้วมันก็เจ็บๆ ตอนเช้าก็เลย ตัดสินใจ จะไปหาหมอ แล้วก็แต่ก่อนไปก็อาเจียนไปหนึ่งที พอไปหาหมอเสร็จแล้วก็ หมอเขาก็เจาะเลือดดูนะครับ เขาบอกว่าสงสัยไส้ติ่งอักเสบ ก็เลยส่ง ต่อมา เพื่อเตรียมผ่าตัด ผ่าตัดไปเมื่อวานครับ เมื่อวานตอนเย็น ค่ำๆ ตอนนี้ก็ เริ่ม เบาเจ็บแผลแล้วครับ แต่ก็ยังลุกไม่ค่อยได้ มันเจ็บแผลแล้วก็ตึงแผล เวลาลุกต้องค่อยๆลุก หมอเขาก็ มาบอกครับว่า ผ่าตัดเมื่อวานไส้ติ่งเน่า เขาบอกไส้ติ่งเน่าเลย แต่ก็ไม่ถึงกับแตกก็ยังไม่มีอาการอะไร ตอนนี้ก็ให้ยา ฆ่าเชื้อ อยู่ ต้องให้น้ำเกลือ แต่ เย็นนี้เขาจะให้กิน นมได้แล้ว เดี๋ยว กลับบ้านเมื่อไหร่ จะอัปเดตอาการให้อีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย